ในปีนี้ คนเกิดปีกระต่ายจะกระทบดาวทั้งมงคลและไม่เป็นมงคล เอาดาวไม่ดีก่อนขู่ให้คุณตกใจ สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สำหรับคนที่เกิดปีกระต่าย กระต่ายนั้นเป็นนักษัตรที่ เพ้อฝัน เป็นนักษัตรที่ คนที่เกิดปีกระต่ายนั้นจะมีความคิดกว้างไกล เปรียบเสมือนกระต่ายสามารถมองจินตนาการไปบนพระจันทร์ ว่ามีกระต่ายตัวเมียอยู่ตัวหนึ่ง เพราะนั้นคนเกิดปีกระต่าย จะคอยคอยคอยด้วยความอดทน ในปีนี้ คนเกิดปีกระต่ายจะกระทบดาวทั้งมงคลและไม่เป็นมงคล เอาดาวไม่ดีก่อนขู่ให้คุณตกใจ ดาวตัวแรกคือหำตี หำตีนั้นส่งผลให้คุณกลายเป็นคน หวังไกล เจ้าชู้ ใจสปอร์ต ครับใช้จ่ายไม่อั้นสุรุ่ยสุร่าย ไม่มีสตังค์ยืมสตังค์เขามาเอาหน้าใหญ่เอาไว้ กลายเป็นเจ้าบุญทุ่ม นั่นกระต่าย กับดาวตัวแรก ดาวเทียงคง เดียงเทียงคงนั้นมารวมตัวกับห่ำตียิ่งกว้างไปใหญ่ ฉะนั้น กระต่ายกลายเป็นนักลงทุนที่เกินความคาดหมาย เวลาไปเล่นทั้งๆที่ในไพ่ไม่มีอะไร แต่กล้าเหลือเกินความผิดพลาดตรงนี้จะเกิด แล้วดาวตัว เทียงคงนั้นทำให้ ลูกน้องไม่อยู่ในโอวาทสร้างปัญหาให้คุณวุ่นวายใจ ดาวสุดท้ายที่ไม่ดีคือห้วยขี่ ห้วยขี่นี้ทำอะไรมักจะเจออุปสรรค ทำให้คุณกล้าบ้างไม่กล้าบ้างขับรถ เอ้ยตรงนี้ช่องว่างไปไม่ไปไปไม่ไปถูกชน <laughs> ตัดสินใจไม่เด็ดขาดครับ อ่าแล้วไปดูดาวดีแต่โชคดีครับปีนี้พระอาทิตย์ส่องแสงมาดาวไทเอียง ไทเอียงส่องแสงส่องสว่าง มาทางไหนครับ ไทเอียงมาจากเสามังกร อ่ามาจากทางลงทีตีแปะบ่อ มาเสริมตัวคุณครับดาวไทเอียงเป็นดาวมงคลเข้ามาในดวงชะตา เปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ฉายแสงส่องอยู่บนหัวทำให้เกิดความรุ่งโรจน์อนาคตสดใสทำอะไรก็เกิดความสำเร็จดาวสามตัวนั้นไม่น่ากลัวเลยแต่คุณต้องมีองค์ไทเอียง ไทเอียงนั่งอยู่บนบัลลังก์ ในเหรียญผมมีครับไทเอียงนั่งบัลลังก์สีแดงซะด้วยเป็นสีแห่งพระอาทิตย์ อัดไปด้วยผงธูปศักดิ์สิทธิ์จากประเทศจีน พิธีปลุกเสกวัดแปดแก้วยิ่งใหญ่ นะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะห้าหลวงพ่อรวยเพิ่มพูนเจริญดี ทั้งห้าหลวงพ่อนั้นส่งเสริมเต็มที่มีไว้พร้อม ยันหูยินหยางและหูทั้งแปดทิศโป้ยกวยอยู่ข้างหลัง ความเป็นมงคลของคนเกิดปีกระต่าย มีไว้เฮง มีไว้รวยโชคดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ